แชงคูดเหรอ พ่อครับ เจ้าผมแดงนั่นบอกว่าอยากขอพบพ่อ
เออให้มันเข้ามา บึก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  หวังว่าจะมีเหล้าดีๆติดมือมาด้วยนะไอเด็กน้อย
หัวเรือธงดึงใบขึ้นได้
กัปตันผมแดงมาแล้วครับ
มาแล้วเจ้าผมแดง
พวกเด็กๆถอยไปให้หมดเลยพวกแกทนไม่ไหวหรอก
ทนไม่ไหวที่ว่าหมายถึง
ไม่ต้องถามบอกให้ไปก็ไปเร็วๆ
เฮ้ยเป็นอะไรไปน่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เฮ้ยไม่ทันแล้วฮะ
เฮ้ยเป็นอะไรก็ตอบ
อย่าเอะอะพวกมันแค่หมดสติเท่านั้น
ใจสู้ครึ่งกลางๆแค่จะครองสติเอาไว้ต่อหน้าผู้ชายคนนั้นก็ไม่ไหวแล้ว ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ หาคิวแรงจริงๆ
โทษที บนเรือของศัตรูเลยต้องขู่กันเล็กน้อย
พอเห็นหน้าของแกแผลเก่าที่เคยถูกไอ้หมอนั่นทำเอาไว้ก็ปวดตุ๊บๆขึ้นมาเลย
ฉันเอายาดีมาฝาก วันนี้ไม่ได้มาสู้ แค่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย
นั่นคือคำแก้ตัวของผู้ชายที่แพ้ฮาคิเดินมาตั้งแต่ไกลอย่างนั้นไอ้เจ้าบ้า
ไอ้ผมแดงตกลงแกจะมาทำอะไรกันแน่
โอ้ มาโก้หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งสินะ ย้ายมาอยู่กับฉันไหม
ไม่ต้องมาพูดมาก
พ่อครับ พวกเรา
ถ้าทางคงไม่ได้มาเพื่อเปิดศึกขอคุยแค่สองคนก็แล้วกัน